สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะฮะนิวนนเมธคนเดิมนะครับผมกับรายการ Does It Really Work นะฮะรายการทดลองทางวิทยาศาสตร์รูปแบบใหม่นะครับที่จะนำเอาข้อมูลต่างๆที่อยู่บนโลกใบนี้นะครับผม
ที่เคยรู้มาแล้ว หรือรู้นิดนึง หรือไม่รู้เลยเนี่ยนะครับผมจับมาทดลองกันให้หมดเลยนะครับ
เพื่อจะได้รู้จริงๆแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมัน work หรือว่ามันไม่ work ครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับผมอยู่ในมือของผมนี่นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับซอสมะเขือเทศอย่างแน่นอนเลยนี่เองนะฮะ คือมีความเชื่อกันนะครับว่าซอสนะครับปกติแล้วมันจะเทออกมาได้ยากมากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าด้วยสิ่งนี้ฮะจะทำให้ซอสสามารถเทออกมาได้ง่ายนิดเดียวเองสิ่งนี้ก็คือ ปิ้ง หลอดธรรมดานี่คุณผู้ชมครับแค่หลอดธรรมดานี้ความเชื่อเขาบอกว่าการใส่หลอดลงไปในขวดซอสมะเขือเทศจะทำให้มันเนี่ยนะครับสามารถเทออกมาได้
ง่ายขึ้น เร็วขึ้น สะดวกขึ้น เร็วขึ้น ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น
จริงหรือไม่อย่างไรถ้าอยากรู้กันแล้วเนี่ยนะครับผมไปทดลองกันเลยดีกว่าครับไปดูกันเลย
หุยกำลังร้อนๆเลย
เฮ้ยกลิ่นหอมมาก น่ากินสุดๆ
ว่าไงครับตองมาอู้งานอะไรแถวนี้
ฉันไม่ได้อู้งานเหอะนิว แล้วนั่นถืออะไรมา ไหนมาดูซิ
โอ้ยไม่ได้ความลับไม่บอกไม่บอกแต่เดี๋ยวก่อนนะแต่งตัวสวยขนาดนี้ มานั่งรอกินไส้กรอกใคร
<laughs> กินคนเดียวนี่แหละ
นี่เรามีเหมือนกันวันนี้นะครับเห็นตองมากินคนเดียวเหงาเหงาไงเราเลยมากินเป็นเพื่อน
ไหนดูซิ
นี่ โอ้โหนี่นะเมนูนี้สั่งมาจากเยาวราชเลยนะ
แปลว่ามันต้องเด็ดมากใช่ไหม
หายากมาก สุดยอดแล้ว
เอาให้เด็ดกว่าไส้กรอกตอง
โอ้แน่นอนเมนูนี้ใครทำไม่ได้นะฮะ <laughs> ไข่เจียว
เพื่อ เด่นมากเด็ดสุดๆจริงๆ
ก็แหมก็เป็นผู้ชายบ้านๆกินอะไรบ้านๆง่ายๆอย่างนี้ก็พอแล้วใช่ไหมเรากินด้วยกันนี่ไง
เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะกินทั้งสองอย่างเนี้ยรู้สึกไหมว่ามันขาดอะไรไป
<laughs> ทำไม ขาดอะไร
คือสิ่งที่มันต้องกินคู่กันกับไส้กรอกแล้วก็ไข่เจียวอ่ะ
อ๋อขาดความรักใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> ใช่เหรออ่ะ
ซอสมะเขือเทศสิซอสมะเขือเทศมันต้องมีซอสมะเขือเทศอ่ะ
เออจริงด้วย มีไหม นี่ไง ซอสมะเขือเทศ
ที่บ้านเรียกพริกน้ำปลา
เฮ้ยจริงด้วยเอ้ย
อยากกิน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 
อ่ะโอ้โหงองแงจริงเลย ออฟฟิศเพิ่งซื้อมาพอดี
อ้าว
ถ้าตามไม่ถูกก็จะเห็นได้ง่ายๆนะครับแม
ง่ายไป่ปะเนี่ย นั่งอยากกินตั้งนาน
รู้แล้วว่าความรักเนี่ยเราเป็นคนตาบอดจริงด้วย
ไม่ใช่แล้ว
เอาเหรอ <laughs> เดี๋ยวเปิดให้ขวดใหม่พอดี
ไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องเปิดเอง บอกว่าเปิดเอง บอกว่าหิว ไม่รู้เรื่องหรือไง
ผู้หญิงจอมพลังเอ้ย
เฮ้ย
ไง บอกแล้วขวดใหม่มันเทออกยาก ทำไมอ่ะ นี่เราก็ใช้แรงแล้วนะ จะได้กินไหมในวันนี้ ทำไว้เลยดีกว่า
เฮ้ย มันยังไม่ออกเลยอะ
เออได้กินเมื่อไหร่บอกด้วยนะตอง
เขาอยากกินซอสอะทำไมมันเปิดแล้วมันไม่ออกอย่างนี้ล่ะ
มันมีวิธีของ
มันแน่นยังไงอะไรขนาดนั้นน่ะ
มันมีวิธีของมันตองอยากรู้ไหมว่า จะเทซอสใหม่ๆให้ออกมาง่ายๆทำยังไง
อยากรู้ดิหิวจะตายอยู่แล้วนี่
อยากรู้แน่นะ
รู้นะ ชัวร์ นี่มีวิธี ยังไง
ไปดูกันเลยดีกว่า
โอเค
ตามมาห้องทดลองของนิว ใหญ่โตมโหฬารหรูหรามากออกแน่นอน
เอาให้ออกนะ ชัวร์นะ
ตามมาตามมาเรามาดูเรามาดูกัน
โอเค
ตองครับต้อนรับนะครับเข้าสู่ห้องทดลองที่หรูหราของผมฮะ
ค่ะ ใหญ่โตโออามากค่ะนิวค่ะ
สุดยอดไหมครับ ดูกันดีกว่าว่าวันนี้นะครับทดลองอะไรกันบ้างนะครับอุปกรณ์ของเรานะครับมีเยอะแยะมากมายเช่นเดิมนะฮะลงทุนไปกว่า
โอเคค่ะ
3,000 ล้านบาทนะครับอย่างแรกนะครับซอสมะเขือเทศเจ้าปัญหาของเรานี่ขวดใหม่ๆเลยนะฮะอย่างที่สองนี่นะครับหลอดดูดแท้ๆเลยนะครับจากเยอรมัน
โอเค โอเคค่ะ
หลอดธรรมดานี่แหละนะง่ายๆสบายๆนะครับแล้วก็ถ้วยนะครับเอาไว้กันซอสมันจะเลอะจะเทอะนะฮะแค่นั้นเองส่วนนี้ตั้งโชว์ไว้น่ากินเฉยๆไม่มีอะไรเดี๋ยวรอกินตอนจบแล้วกันรออยู่ใช่ไหม
รอด สิ่งที่รออยู่ ใช่
วิธีทดลองเนี่ยง่ายนิดเดียวคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนะฮะความเชื่อที่ว่าการใส่หลอดเนี้ย
อือฮึ
ลงไปในขวดซอสมะเขือเทศ
ค่ะ
จะทำให้มันสามารถเทออกมาได้ง่ายขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วยอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่าต้องลองดูคุณผู้ชมครับขั้นแรกยากมากเลยฮะเปิดฝาครับ ทดลองก่อนนะนี่คือแบบว่ายังไม่ต้องใส่นี่คือยังไม่ได้ใส่หลอดลงไปนะครับนี่เพิ่งซื้อใหม่ๆมาถูกไหมเมื่อกี้แล้วเทลงไปลองดูผลออกมานะเทออกหรือเปล่า
โอเค โอเคค่ะ ถูกค่ะ
เห็นไหม ออกยากเขย่าก็ออกน้อยมากดูดิ
ไม่ออกเลยดีกว่าใช่
ไม่ออกเลย ไม่ออกเลยเพราะว่าจริงๆแล้วบอกว่าถ้าซื้อใหม่ๆเป็นทุกคนนะ
ใช่ อ่ะฮะ
ซอสมันจะเทออกยาก
เพราะอะไร
ทุบก็ไม่ค่อยออกแต่ถ้าเรานะครับใส่หลอดเข้าไป
อ่ะ อือฮึ
ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแน่นอน อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าอีกวิธีหนึ่งครับกับการใส่หลอดเข้าไปเนี่ยจะช่วยได้จริงหรือเปล่า
โอเค
ลองกันเลยอีกทีนึงแล้วกันนะนี่ก็ซอสขวดเดิม
โอเค
ซอสใหม่ที่เทไม่ออกเมื่อกี้แหละถูกไหม
ถูก
อ่ะลองเปิดมาใหม่นะครับทีนี้นะฮะใส่หลอดลงไปธรรมดานะครับง่ายๆใส่ลงไปเลยครับปึ๊บ ใส่ให้สุดจนก้นหลอดเลยจนก้นขวดเลยนะ
แค่นั้น
แค่นี้เองเสร็จแล้วทีนี้เชื่อไหมว่าเทออกมามันจะออกง่าย
ไม่เชื่อ
อยากลองดูป่ะ
ทำให้ดูดีกว่า
โอ้โหดูจริงผู้หญิงคนนี้ครับ
นี่คุณผู้ชม ไหน
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมเริ่มมาเริ่มมาเริ่มไหลโจ๊กเห็นไหม
เออจริงด้วยอ่ะ
นี่คุณผู้ชมดูสิเห็นไหมครับออกมาเยอะมากเลยเป็นยังไงล่ะเห็นไหมสรุปแล้วนะครับว่าวิธีการเอาหลอดเนี่ยนะฮะใส่ลงไปในขวดซอสมะเขือเทศที่เพิ่งซื้อมาใหม่ๆทำให้มันสามารถเทออกมาได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นด้วยนะฮะวิธีนี้เรียกได้ว่ามัน work จริงๆเลยนี่โอ้โหนะผมเป็นลูกคู่ที่ดีมากเลยนะครับนะฮะเพราะว่าอะไรเหรอครับเพราะว่าหลอดเนี่ยนะครับผมจะสามารถช่วยส่งอากาศฮะ
เวิร์ก ถือนับถือนับถือ
ลงไปในหลอดเนี่ยนะครับ ลงไปตามหลอดปุ๊บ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 ลงมาที่ก้นขวดครับ แล้วอากาศนี่แหละจะช่วยดันซอสให้ออกมาข้างนอกได้ง่ายขึ้น
อื
ดีไหมดีไหม
ม มันง่ายมากเลยอ่ะเพียงแค่หลอดเท่านั้นเองอ่ะก็สามารถ
ถูก
ให้ซอสออกมาได้ง่ายไม่ต้องใช้แรงเหมือนที่เราทำเลยอ่ะนิว
คนมันฉลาดอะตอง <laughs> อ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็คือเรื่องราวของเราในวันนี้นั่นเองนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ได้ครั้งต่อไปนะครับกับพวกเรานะฮะในรายการ
อย่า
Does it really work กันเองนะครับผมวันนี้ผมนิวนนท์เมธคนเดิมนะครับ แล้วน้องตองสุดสวยนะฮะลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่เทปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเดี๋ยวพี่ป้อนให้น้องนะ
เอาชิ้นใหญ่สิ
โอ้ยใหญ่เหรอ
รอตั้งนานกว่าจะได้กินน่ะไส้กรอกกับซอสมะเขือเทศอ่ะ
เดี๋ยวอ้วนนะตัวเอง
เอาจริงนะ ไม่น่ารัก